มาไกลแค่ไหนแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นความอบอุ่นจริงๆครับอบอุ่นที่ทุกคนนั้นมีให้ผมมีให้กันและกันนะครับผมดีใจมากจริงวันนี้ฮะขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลอาหารอร่อยนะครับผมที่จะมีขึ้นวันนี้จนถึงวันที่สองมิถุนายนนี้นะครับผมก็ยังมีคอนเสิร์ตแบบนี้อีกทุกวันต่อจากนี้ไปนะครับผม เอาอีกเปล่า จริงเหรอ นะฮะอ่ะโอเคก็ได้ เพลงต่อไปครับเป็นเพลงสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ โอ้ เขายังไม่อยากเลิกร้องเลยอ่ะ คือ เวลาแห่งความสุขมันผ่านไปเร็วเสมอนะครับผมแต่ว่าสุภาษิตครับมันมีสุภาษิตหนึ่งพูดเลยว่า งานเลี้ยง โต๊ะจีนไม่ใช่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับผมยังไงก็วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วแต่ว่ายังไงเอ่อต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมภูมิใจมากๆเพราะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกัน เพลงนี้ผมขอมือผมขอดูมือทุกคนแบบนี้ได้ไหมครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่ไม่ไม่ค่อยเต็มครับไม่ค่อยเต็ม รู้ป่าวว่าคือท่าอะไร ท่านี้คือท่า ครึ่งใจ อยากฟังไหม ถ้าอยากฟังเอาร้องให้ฟัง แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไร รอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้เธอจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้คงไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียว อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขา ไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ต่อจากเธอแค่เพียงครึ่งใจก็เข้าไป ก็ตามเติมใจให้เธอ ฉันก็รู้ลึกในใจว่าเธอจะกลับไปคิด คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมี วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้เธอจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขา ไว้ครึ่งใจ ถึงที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจก็เข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ขอเสียงคนมีครึ่งใจหน่อยแล้ว น่ารักมากจริงๆ เตรียมตัวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขา ไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจก็เข้าไป ก็ตามเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขา ไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจก็เข้าไป ก็เติมเต็มใจให้เธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมก็วันนี้ครับ ต้องบอกว่าดีใจมากจริงที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงมอบความสุขให้แฟนๆชาวสงขลาได้ฟังกันนะครับผมวันนี้ฮะต้องขอบคุณนะครับผมขออนุญาตเปิดอ่านแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามีหลายคนที่ต้องขอบคุณมากเลยฮะ จ้าจ้า ครับรักเหมือนกันครับ นะครับผมก็วันนี้ฮะนะครับผมงานเทศกาลนะครับผมอาหารสองทะเลครับอร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์ครับ